สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ วันนี้มาฟังปู่ตาตอนจบนะครับผม สิเด็ดส่ำใด มาฟังกันจากทางช่องนะครับเนาะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ จะได้บ่ขาดคลิปครับ ครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
กูพระองค์เฮาสร้างไปนำวัดนำวานั่นน่ะลูก อันนี้ก็เป็นสถานที่หอปู่ชีผ้าขาว หอปู่ชีผ้าขาวก็บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดเนาะลูกเนาะ
จ้า
ก็ตั้งชื่อเด้ออยู่บ้านเลขที่ 570 นี่ล่ะ แม่นบ่
ครับ
จ้า
ถึงมาจับบ่ได้เลย มันออกอีหลีเด้ จับบ่ได้เลย 570 แม่นบ่ แม่นอีหลีเลย อีนางนางเนาะ บ้านเลขที่คือก็สิจับ จับบ่ได้ดอก มีอย่างเดียว รู้จักว่ามีอย่างเดียว ไปเอาเลย ได้เงินปากเลยนะ รู้จักว่า
เอาบ้านเลขที่ดีกว่าปู่
อ๋อ ก็บ้านเลขที่นั่นล่ะ หอปู่ชีผ้าขาว บ้านเลขที่ 570 เออ ทางมากก็บ่ได้เบียดเบียนผู้ใด บ่ตั้งชื่อเลย อยู่บ้านเลขที่ 570 นี่ล่ะ บ่ได้ไปตั้งอยู่หนทางดอกเด้ บ่ได้ไปขวางบ้านขวางเมืองเขาดอกเด้ แม่นบ่
ครับ
ทางก็ไม่คือกับของได้ ในที่บ้านเลขที่ 570 ใครมีปัญหาบอกมาสิ มีปัญหาไหม ถ้าไม่มีปัญหาเขียนมาเลย 570 เนาะ
จ้า
มันได้แค่นี้ จักสิว่าจังได๋ บ่ได้ไปถางก็คือผู้อื่น ถางก็ว่าเลขที่ 570 มันถึงมีความผิดหม่องใด แม่นบ่ อีนางก้องก่อน
จ้าปู่
เขียนแล้วสิคิว เขียนกับมือว่านเลยค่ะ เขียนแล้วปะ
เขียนแล้วล่ะจ้าปู่
โอ้ เขียนแบบนี้เนาะ มื้อวานเขียนข้างหนึ่ง มื้อนี้เขียนข้าง
ไปหาไต่เขียดอยู่ปู่เมื่อคืน
ไปคุบเขียด ไปคุบคิวเจ้าของ มาได้พ่อโตมาได้
ได้อยู่จ้าปู่
อ๋อ ไปหามือขีดลง เขียดเอามาลวกขาขีดก็เราได้มา
จ้า
มาหมกบาด
จ้า
ตำใส่ข้าวเบือบาด ใช้ผักกะแยง ใช้ผักหอมบาด
เอาใส่เอาว่าจ้าปู่
บ่ต้องเอาไข่ออกว่ามันโตน้อยๆ นึง โตง่ายๆ จังเอาออก เอาหมกใช้ใบตองหนึ่ง เปื่อยเปื่อยขันตัว ข้าวเขาจ้ำลงบาตร
โอ้ สิได้ลงไปเฮ็ดนะปู่
แต่ว่าดื่มแบบว่าบ่จำเรื่องคุยเลย ลูกมักคุยพ่อ ลูกว่ามักจำ
ครับ
พ่อก็ถือว่าพ่อมักห่อได้ มันจังได๋ล่ะ พ่อก็ถือให้จังคือกันเด้อ ดื่มเด้อ
ครับ
เถียงพ่อบ่ขึ้น บ่คือพ่อเฒ่ากับลูกเขยดอก เอาปนผู้ขามักบายเท่รวด ลูกลงหลายจำเอา จำเอา ดามาหมด ผู้ลูกเขยก็คุยเอา คุยเอา อ้าว คือมันคือเฮ็ดจังซั่น ผมมักคุย พ่อเฒ่าก็คือคำเขานั่นไง กูก็มักบายคือกัน หมดแอบแขก อย่าจะจ่าย อย่าจะถวยต่อ แก้กันดีเนาะ
ครับผม
คือหมกเขียดคือกัน ดื่มน่ะ มักคุย พ่อมักห่อเนาะ สรุปก็คือดื่มบ่ได้กิน พ่อห่อเนาะ เอาไปจังซั่นเลย
ให้กินน้ำเนี่ยปู่
มันไม่มองแก้กันอยู่ในคนเฮา คักก็พ่อเฒ่ากับลูกเขยคือคันห่อเหมือนนี่ บ่ได้กินจักคนคันพ่อห่อน่ะ
ครับ
แต่ว่าพ่อว่าคือห่อไปใช้หรอกวะ ก็เอามาให้ลูกให้หลานกินนำคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
ก็เว้าไปจังซั่นล่ะ ว่าเว้าก็บ่ได้หัว บ่ตกขัว ก็คือสิบ่ได้อาบน้ำบักเขืออีก
ครับ
มื้อแลงสิไปหากุจีปู่
อาบน้ำ ว้าย ไปหาแล้วขี้ควายมาบ่
จ้า
น้ำก็คือมันอ่อน คือมันไตขึ้นเลย
จ้า
น้ำขี้ควายเคยเห็นบ่อีนางนางบ่
ลูกเคยไปไต่อยู่
ไปไต่ขึ้นมา เอาร่างดีๆ แล้วเราเอาขี้ควายมานั่งไว้ว่าขนาด เอาแต่ตัวมาแล้วมาขี้ควายพ่อบ่กินได้
แซ่
พ่อกินแต่เพี้ยนั่นล่ะ
จ้าปู่
เพี้ยขมๆ นั่นแหม
เออ
อันขี้ควายคือมีมันแก่แบบว่า เอาไปเฮ็ดปุ๋ยทำปุ๋ยค่ะ โอ้ย พอเรามาขี้ควายปฏิว่าเออ บายมาแล้วบ่เป็นทางได้บายขี้ควายใช่ โอ้ย ใช่กูตีมาเป็นตะขี้ใหญ่ไปมาว่า มาว่าว่าเป็นตะแคบมาอีพอว่าค่ะ จักแล้วคันว่ามักเพื่อว่าทางเพี้ยแก่เลยพอว่าทางเพี้ยแก่เป็นกองพ่อก็บ่เอาหรอก พ่อเอาแต่อยู่ในไข่มัน เพี้ยอ่อนๆ นั่นน่ะ
จ้า
เออ ลูกนั่นเอาไปเฮ็ดปุ๋ยซะ ไม่เอา ไม่เอา คือว่าได้จังไหนพ่อว่าค่ะ เพี้ยแก่ว่าจะเป็นกอง กองขี้ควายว่ะ ไปหาขุดตีน้ำกองขี้ควาย
โอ้ มีเพี้ยส่วนไว้ปูก็นั่น
เออ มาถือว่าเฮ็ดไปทั่วที่จ้างกับว่าขี้เด้อ
เอาขันเหรอดู
อย่าว่าพ่อบ่เห็นเด้อ เฮ็ดหยังก็ได้ แต่น้ำลายอยู่จังเห็นเนาะ สวยได้หยด ชุบไปไว้บักเสียเอกกิน ดื่มเฮ็ดกูบ่กินแล้ว น้ำลายโป่งใส่ น้ำลายโป่งใส่ชุบไปกัน พ่อหัวดีคือหยัง ให้บักเสียเอกคุยเอา คุยเอาว่าซั่น คักแน่เนาะ
ครับ
บาดนี้สิร้อยเฮ็ดว่าซั่น ที่พ่อบ่เห็นเสียใจ คนไหนทำคนนั้นกิน คักแน่เนาะ
ครับ
พ่อกับหูจักอยู่ดอก อันนั้นมันแซ่บบ่แซ่บก็ได้ ตัวพ่อบ่ได้ดอก ไปที่ 23
จ้า ปู่นี่เอฟซีจ้ะ ร่วมบุญมาจ้ะ
เอ้า ร่วมบุญมา
กับเสี่ยเอก
อากาเขาบักเสียเอก เออ อาพอได้รับแล้วเด้อลูกเด้อ ให้เจริญเจริญ วันที่ 23 จะได้ไปเฮ็ดบุญนำกันเนาะลูกเนาะ อธิษฐานจิตนำกัน ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ทุกผู้ทุกคน ถามว่าวันที่ 23 มีของดีบ่ มี มีหยังพอ มีหนัง มีหนังพร้อมเลย พร้อมเลย ปู่โฉมนาถอนดีใจว่าซั่น จะได้ดูหนัง อยู่ดอนนะคะ อยู่ในดอนอย่างนี้ ฮู้จักว่าเพิ่นสิให้รางวัลอยู่เด้อ
จ้าปู่
วันที่ 23 เนาะ ไปซะก่อน วันที่ 23 ไปซะก่อน
ครับผม
ข้าจังฉันว่าฮู้ ข้าไม่ไปไม่รู้ ไม่ดู ไม่ได้เห็นนะ
ไปจักโมงจ้ะปู่
วันที่ 23 ไปกี่โมงเนาะ
จ้า
ประมาณ 2 โมงเช้า ประมาณ 2 โมงเช้า 9 นาฬิกา <laughs> เป็นจังทางของ 2 โมงเช้ายังเป็น 9 นาฬิกา ก็แล้ว จะไป 2 โมงเช้า 9 นาฬิกา พอ 2 โมงเช้าเขาว่าเป็น 8 นาฬิกา โน สิไป 2 โมงเช้า 9 นาฬิกาแล้ว คือนั่งหลังเนาะ
ครับผม
บอกนางรำเตรียมตัวให้มันเรียบร้อย
จ้าปู่
บอกนางรำให้มันเรียบร้อย 2 โมงเช้า 9 นาฬิกา สู ปู่บอกว่าจังซี่เด้อ ปู่ไหน ปู่ไหน ปู่ตากูจ้างกับพ่อเชียร์
ใช่
กูทาเชียร์ปู่ชีผ้าขาว
จ้าปู่
เห็นไหม
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงนะลูกนะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง โปรดวิจารณญาณในการรับชม แม้แต่กินน้ำมะพร้าว บางมื้อก็เต็ม บางมื้อก็บก ไม่แน่นอน บางวันก็หก บางวันก็ห้า แน่เนาะ อีหยังอีกพอ อีหยังอีกบาด บ่จักหกจักห้า เว้าเรื่องน้ำมะพร้าว บ่จักหก บ่จักห้าล่ะ บ่จักบก บ่จักเต็ม อ้าวแท้เว้ย น้ำบักพร้าวมือกับแท้เว้ย แท้ดี กินถือไว้เปลี่ยน เหมือนเดิมคงเดิม วันที่ 23 นะลืมแล้ว
ครับ
ท้องโมงเช้า 9 นาฬิกา เจอกัน เจอกันแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
ได้ไปแท้แน่นอน เฮ็ดจังได๋ก็ได้ไป
ปู่เบิ่งหนังบ่ล่ะปู่
หนังว่ะ
ครับ
ปู่โฉมยาถอนตัวสิเบิ่งอยู่
อ๋อ ครับผม
เออ บริวารเต็มหั้นน่ะ เขาจะงอก เขาจะหนักอะไร
ครับ
หลาย หลายผู้หลายคนเนาะ หลายเผ่าเนาะ อยู่หั่นเนาะ
โอ้ ครับผม
ปู่ตาก็สิบ่งงเยี่ยงเวียนเลยอยู่หั่นละ
ครับ
ไปอยู่ ไปเบิ่งคือเก่าหั่นน่ะ
ครับ
ไปเพราะเป็นพิธี
ครับผม
อ่ะ จังฐานแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอา ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย
ครับผม
ให้ถูกหวยพรุ่งนี้ ให้ถูกหวยพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
21 จ้ะปู่
วันอื้อเช้าเอก
จ้า
มื้ออื้อเช้าเอกเหรอ
จ้า
พ่อตัวไหน เต้าไหนพ่อ จะไปต่างประเทศเมืองอื่น พอมีแนวถือบ่ว่า บ่มีแนวถือนะ
บ่มีติปู่
เอาจังซี่ไป คือฮัลโหลไป
ฮัลโหลไปติปู่
ฮัลโหลไปทางของน้องเขา พ่อสิถามเขาว่า มีผ้าไหมบ่ ผ้าไหมผืนเท่าไหร่ พ่อสิถามเขา
จ้า
เออ คันเขาว่าแพงหลายพ่อก็สิบ่เอา คันเขาว่าถูกพ่อจังสิไปเอาดิ
ครับ
ฮัลโหล ผ้าไหมผืนเท่าไหร่ เขาก็เลยตอบมาว่า ถ้าพ่อมาพรุ่งนี้อาจจะลดให้ ขายถูกๆ เขาว่า แต่ถ้าไปวันนี้ไม่ได้นะพ่อ ของมันขึ้นนะจ๊ะ
ครับผม
ของขึ้นราคา แต่ว่าคันไปมื้ออื่นของถูกว่าซั่น ถูกมาเท่าไหร่ลูก พ่อถาม ราคาผืนเท่าไหร่ เออ ผ้าไหมผืนเท่าไหร่ โอ้ ผืนละ 98 บาท
98 บาท
ถูกสุดแล้วนะ เขาว่า ถูกสุดแล้วเด้ 98
ครับผม
จ้าปู่
มื้ออื่นสิไปมื้ออื่นแบบมันจังถูก
จ้า
ครับ
มื้อนี้ของมันแพงเนาะ
จ้าปู่
เราอีนางก่อนๆ เนาะ
จ้าปู่
เขาต้องไปเอามื้อมันขายถูกนั่นน่ะ
จ้า
เนาะ คันเข้าไปมื้อนี้เขาโกงราคาเฮาได้
จ้า
เอาจังซี่ เอามื้อเขาลดราคา มื้อของมันถูกเนาะ อีนางนางน้อยไปนำบ่ เอ้ย คันอีนางนางน้อยไปก็สิได้ซื้อผ้าให้อีนางนางน้อย ของพ่อผ้าไหม 98 ของอีนางนางน้อย 13 บาท อ่ะ เอาจังซี่เดี๋ยวพ่อซื้อให้ผืนหนึ่งเนาะ
จ้า
13 บาท ของอีนางนางน้อย 13 ของพ่อ 98 บ่แพงเนาะ ถูกอีหลี
จ้า
อ่ะ จังว่ากันเนาะ
ครับ
อ่ะ ให้โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเด้อลูกเด้อ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลืมรำ เห็นบ่ บ่ได้รำจักเทื่อน่ะ
โอ้ แล้วเนาะที่ปู่
สิโอเป็นบ่ล่ะว่า โอ้ย พ่อสิไปก็ไปแล้ว แล้วเว้ารู้ว่า ถ้าสิไปก็แค่ไหนเว้า
บอกก่อนปู่ ค่อยไป
โอ้ย พี่น้องเออ มันว่าจังไหนวะ เขาโอจังไหน ผู้ใดว่าให้ฟังลูก
ไม่ได้โอไปยังคนปู่
โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้อง
ม่วนแล้วปู่ ม่วนแล้ว
ครับ ปู่ตาก็ได้บอก
คิดถึงเขา อ้ายเป็น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กัน
แม่อย่านะ
ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ย มาว่ามวน ป้าด มาคือพ่อว่ะ คิดถึงเขา อ้ายเป็นบ่าว เนรรัง มาว่าเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวขอ
วันสุดท้ายเลยปู่
โอ้ย ว่าเป็นอีหลีเด้อ แค่เสียง เดี๋ยว จังฟังพอรำมาเด้อ
ครับผม
ที่หอดเท้าเท้าน้อย ที่เคยต่อยอยู่คู่สา มาว่ามาว่า เอา รับพอได้ รับพอได้ เอา เท่า เท่า ว่าละ
ปู่ก็แต่งเพลง
เออ เคยต่อยอยู่คู่สาผมนี่แหละ ว่ามันอยู่ฝั่งลาวแล้วอยู่คู่สา มาลองบ่ม่วนกะดอกกะเดือแค่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้เนาะลุงเนาะ เอา ครับ เอาเข้าหนึ่งแหละพ่อหอมปากหอมคอ
สาธุ สาธุปู่
เออ เอาตัวเหลืองมือให้